ครับวันนี้ kitjaDIY ครับ ผมจะพามาเปลี่ยน ลูกหมากคันชัก กับ ลูกหมากกันโคลงครับ ครับของ Corona Exsior นะครับ AT หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับก็ลืมต้องถอดล้อมาก่อนครับ นี่นะครับพอเราถอดล้อกันแล้วเราจะเจอ ลูกหมากคันชักตัวนี้ ใช่ไหม นี่ลูกหมากคันชัก ส่วนตัวไหนนี่จะเป็นลูกหมากแหลก ใช่ไหมอ่ะประมาณนั้น แล้วก็นี่ ลูกหมากกันโคลง นี่ครับ นี่ครับกันโคลงไปหมดแล้วครับ ยางขาด เรียบร้อย ลูกหมากแหลกยางขาดนี่นะครับ สภาพ หมดแล้ว นี่นะครับ ยางขาดหมดแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกันนะครับโอเค เราต้องถอดตัวนี้ก่อน ถอดสลักออกแล้วก็ถอดน็อตออก แล้วก็ เคาะเอาตัวลูกหมากนี่ออกนะครับ เราก็จะมาถอดตัว ลูกหมากกันโคลงนี้ออกอีกทีหนึ่ง นะครับ เราต้องคลาย น็อต เบอร์ยี่สิบสองออกนิดหนึ่งครับ เพื่อที่จะหมุนตัวนี้ออกให้ได้นะครับไม่งั้นมันจะมันจะเบียดกันตัวนี้มันตัวล็อกตัวนี้อยู่นะครับ คลายตัวนี้ออกพอคลายออกแล้วหมุนตัวนี้ออกแล้วก็ หมุนตัวนี้กลับมาตำแหน่งเดิมนะครับเพื่อที่จะกำหนดระยะ เราจะได้ไม่ต้องตั้งศูนย์อีกทีนะครับ จากนั้นเราก็ทำการคลายน็อตตัวนี้ออก เพื่อที่จะถอดตัว ลูกหมากคันชักนี้นะครับ โอเค เก็บไว้ เอ่อมันถอดไม่ไม่ออกมาเราต้องหาอะไรมาเคาะนี้ออกนิดนึง ครับเพื่อที่จะถอดได้นะครับ นี่ครับ ลูกหมากคันชักเราก็หลุดออกมาแล้วจากนั้นเราก็หมุนออกมาได้เลยครับ นี่นะ หมุนคลายออกมา ข้างนี้ข้างซ้ายนะครับ โอเค ถอดออกมาแล้ว ที่เราเช็คลูกหมากแหลกนิดหนึ่งมัน ยังแน่นอยู่นะครับนี่ดึงเขาดึงออกมันยังแน่นอยู่ โอเคใช้ได้ จากนั้นเราจะมาถอดตัว ลูกหมากกันโคลงกันครับ ลูกหมากกันโคลงก็ใช้น็อตเบอร์ สิบ สี่ป่ะเดี๋ยวดูกัน อ่าเบอร์สิบสี่ครับบล็อกเบอร์สิบสี่นี่ คลายตัว น็อตตัวล่าง กับน็อตตัวข้างบนนี้ นี่นะครับถอดสองตัวนี้ออกแล้วก็ถอดตัวนี้ออกได้แต่ว่าเดี๋ยว เราต้องหาตัว แม่แรงมายกตัวนี้ ขึ้นมานิดนึง แล้วมันจะถอดง่ายมากได้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสภาพของ ลูกหมาก กันโคลงครับนะ ยางขาดแล้ว ทำให้จระบีที่มันอยู่ในนี้มันไม่มี นะ หมุนได้แบบสบายเลยปกติมันต้องแน่นๆนะครับ เนี่ยมันต้องแน่นแบบนี้เลย นี่ครับมันจะหนืดๆหน่อย นะครับนี่คืออันนี้ยังโอเคแต่ว่าตัวล่างเนี่ย ไปแล้วครับนี่ฮะ ต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนนี้ลูกหมากคันชัก นี่ครับ เหมือนกันครับ อาการเดียวกันเลยครับ เวลาเลี้ยวแล้วเรามีเสียงดังครับ เสียงดัง นะครับไม่เสีย เปลี่ยนครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ถอดแล้วครับ เรามาเช็คผ้าเบรกกันด้วยครับ เอ่อเวลาเบรกแล้วมีเสียงดัง นะครับ ดูซิว่าผ้าเบรกมันหมดหรือว่าผ้าเบรกมันแข็ง นะครับเดิน แล้วก็ถอดเบอร์สิบสี่สองตัวนี่หนึ่งตัวตัวบนกับตัวล่าง นี่นี่อ่านี่ครับ ถอดเอาออกมาสองตัว แล้วก็ถอดเจ้าชุดนี้ออก นะครับ นี่นะครับอันนี้สภาพผ้าเบรก ก็ ยังหนาอยู่ครับ นะครับ ยังหนาอยู่ ถือว่ายังหนาอยู่ ฉะนั้นเดี๋ยว ผมจะเอาตะไบนะครับ ขัด เนี่ยขัดหน้า ผ้าเนี่ย เอ่อเอาไอ้ตรงที่มันเป็นความลื่นออกความมันออกนะครับ เนี่ยมันจะมีขี้ตะไคร่มันมีขี้อะไรนะ ขี้อะไรที่มันนั่นอยู่ สบายสบายออก นะครับ ยังใช้ได้อยู่ นี่ครับนี่เราได้มาแล้วครับลูกหมากกันโคลง ข้างซ้ายนะครับ นี่คือข้างซ้ายตัวเก่า นี่ตัวใหม่ นะครับแน่นปึกครับดูครับ แน่นปึกนะครับ ดูโอเคก็ใส่เข้าไปเลยครับ เนี่ยตัวเทียบไปดีนะครับ ลักษณะมันจะเป็นตัวนี้ ซ้ายพอดีเราเขียนมาร์กไว้นี่ ซ้าย นี่ข้างซ้ายแล้วก็เอาไปใส่ เห็นไหมนี่ ใส่ข้างบนใส่ข้างล่าง นี่ครับเห็นไหม ใส่ข้างบนใส่ข้างล่าง แล้วขันน็อต โอเคสองมือนะครับ นี่ครับ เทคนิคผมเวลาผมจะใส่ ตัวลูกหมากนะครับ เอ่อมันจะ ใส่ยากมันจะค้ำมาอยู่มัน มันมันแน่น มันอ้าพอมันตกลงไป ครับตัวปีกนกมันตก ผมก็เลยจะเอาตัวแม่แรง นะครับ ยกปีกนกขึ้น เพื่อให้มันใส่ได้ง่ายขึ้นตัวนี้มันใส่มันใส่แล้วมันมันติด นะครับมันแน่นเพิกเลยมันเนี่ย ผมก็เลยจะเอาแม่แรงตัวนี้ ลองไว้ข้างล่างปีกนก แล้วก็ยกปีกนกขึ้นครับ เพื่อให้เราใส่ ลูกปืนเอใส่ ลูกหมากคันโค้งได้ง่ายขึ้นนะครับ ยกขึ้น ขันนี่ครับ อันนี้ เราก็ใส่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ขันให้แน่น โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัว นี่ ลูกหมาก เอ่อ ลูกหมากคันชักนะครับนี่มีตัวตัวซ้าย มันจะมีบอกอยู่ นะครับ L ซ้าย R ขวานี่ตัวซ้าย เราก็ต้องใส่ เอ่อเกลียวเข้าไปกับตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ให้มันตรงนี้แล้วก็เอามาสวม เข้าไปในรูนี้นะครับ นี่ครับ ที่เราใส่แล้ว นี่แกนทีนี้เราจะต้องหมุนตัวหัวน็อตล็อกเนี่ย ให้รูที่เราจะใส่สลักมันโผล่ขึ้นมา เพื่อที่เราจะเอาสลัก ใส่เข้าไปได้นะครับ ต้องการให้มันโผล่ขึ้นมา นี่นะครับ ต้องการให้รูมันโผล่มาอย่างนี้ เราจะถึงเราถึงจะเอา สลักพินใส่เข้าไปได้นะครับเห็นไหม นี่นะครับ ต้องเอาสลักพินใส่ให้ได้นะครับ ขันวิธีใส่สลักพินเราจะใส่หัวเนี่ยอยู่ข้างข้างใน แล้วก็ปลายมาข้างนอกเราจะดัดดัดหักมันได้นะครับ นี่ครับ ก็โอเค นี่ จะใส่เปลี่ยน ลูกหมากอ่ะอย่าลืมล็อกตัวนี้ให้แน่นด้วย นี่ครับ นี่มาล็อก ให้แน่น ใส่แล้วใส่แล้ว โอเค